รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำเกมบันทึกหมากบุก AI มาฝากกันอีกแล้วครับแดง AI ขาวผู้เล่น POK ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปศึกษาเกมบุกในกระดานนี้กันเลยดีกว่าครับว่าจะดุเดือดแค่ไหนครับผม ดูว่าจะสู้กันยังไงสำหรับคู่นี้ เปิดเบี้ยคู่ขวา ยังเก็บทรงอยู่ครับสำหรับฝั่งขาว บวกเบี้ยก้ามปู เขี่ยเบี้ยกลางขึ้นมา เลือกใช้ม้าโยงขวามาลุย AI เปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นไป กินตัดเลยครับโอ้โห ในกินนอกซะด้วย ดูว่าจะมาไม้ไหนครับสำหรับท่านนี้ ต่างฝ่ายต่างจดจดจ้องจ้องครับเลือกใช้ม้าโยงขวาเหมือนกัน มา ศึกครั้งนี้ สมรภูมิเริ่มดุเดือดครับทิมเบี้ยสูงขึ้นไป กินตัดเลย เอาละครับ ยังเหนียวอยู่ผู้เล่นไปโอเค ไล่ให้กลับบ้าน เอาละครับเดินเรือมาตำแหน่งนี้มีอะไรซ่อนอยู่โอ้โหปูเบี้ยคู่ดันขึ้นมา เริ่มกดดันมาที่ปีกซ้ายแล้วสำหรับผู้เล่นไปโอเค AI เดินโคนไปตั้งรับ จับไปก่อน เฮ้ย AI โดนบุกครับโอ้โห AI สวนเลยมาเม็ดใครจะซ่ากว่ากัน ถามต่อ ไม่ให้ครับจังหวะนี้โคนผูกไล่เรือด้วย เหลี่ยมนี่ ร้ายกาจจังหวะนี้เอาเบี้ยกินหรือเอาเม็ดกินต้องใช้เม็ดครับ รักษาเบี้ยคู่ด้วยแล้วก็ไล่เรือด้วย จังหวะนี้ไม่ยอมกลับครับไอเราลูกอีตื้อซะด้วย เอาละจังหวะนี้ เดินขุนมาให้กดเลย AI จังหวะนี้ เกาะเบี้ยเกาะเม็ดไปก่อน เติมคูณ ใจเย็นครับ ขุนเป็นลมเอาละจังหวะนี้ โดนเจาะปีกซ้าย ไม่กลัวครับ มาละ คลองแสนแสบ มีอะไรอยู่แล้วมาดูกัน เลี้ยวหลบ เติมโคน AI โยกมาที่ปีกขวา ปิดประตูเลยไม่ให้เข้า เติมเรือครับมีอะไรเส้นนี้ ก็ยังเหนียวอยู่ครับ ดูว่า AI จะเจาะเขายังไง แต้มค่อนข้างที่จะสูงครับสำหรับฝั่งเขา บอกเลยว่าไม่ธรรมดา AI ถึงกับต้อง ถามแลกเรือ กินไปเลยครับ มีอะไรช็อตนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ยับย้ายใส่สะโพกครับสำหรับผู้เล่นไปโอเค AI เดินมาเกาะโอ้โหแต้มนี้ ไปแล้วครับเม็ดพุ่งขึ้นไป ไม่กลัวครับสวนมาเถียงทุกคำครับแต่ฝีปาก AI นี่จัดจ้านกว่าครับผม ดูครับเนี่ยเถียงคำไม่ตกฟากเลยแต้มนี้ ถอยครับ โดนสอยเบี้ยไปตัวหนึ่งเป็นไงอิทธิฤทธิ์ม้าแดงแผงฤทธิ์ ช็อตนี้ ไล่ มาไม่กลับครับโอ้โหเป็นเรื่องละ สำหรับ กองหลังของผู้เล่นไปโอเค เริ่มชลมุนครับ จะต้านทาน AI ไหวไหมครับ เกมบุก AI นี่ขึ้นชื่อลือชาว่าฟาดทีหนึ่งนี่ฟาดถึงตายเลยครับผมเอาละ เริ่มดุเดือดครับ ใครดีใครอยู่ AI ย้ายครับผม ฟาดไปทีหนึ่ง โอ้โหเข้ามุมร้อยตกโอ้โห เข้ามุมนี้ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยรอดครับ อะไร โดนฟาดอีกทีหนึ่งโอ้โหเต็มหลังเลยดอกนี้ หลบไม่ทันครับโคน ต้องไปรอที่ข้างสนาม ไล่โอ้โห สู้จริงๆสำหรับผู้เล่นไปโอเค แต่ความเหนียวนี่ก็ยิ่งกว่ากาวตาช้างครับสำหรับ ฝั่งแดง โอ้โหดูครับเนี่ยเอาไงถ้าเราโดนอย่างนี้สวนครับฟาดคืนมั่ง กระโดดหลบทันครับปิ้วจริงๆไล่ฟาดอีกทีหนึ่งสิโอ้โห มาต้องโดดมาช่วยลูกพี่ ผูกเม็ด เติมโคนกดดัน ต้องเอาโคนมาช่วยครับ ดูว่าจะทันไหม AI หงายเบี้ยคม โอ้โห ทุกจุดโดนสกัดหมดเลยครับ ถ้าเป็นหนังจีนเรียกว่าโดนสกัดลมปานครับผม <laughs> จังหวะนี้ เอาละครับ จะทำอะไร AI เดินขุนดูเชิง ไม่รู้จะเดินอะไรดีจริงๆ จังหวะนี้เติมโคนเข้าไปตัวหนึ่ง โอ้โห เอาละจังหวะนี้ ตอนเข้ามุมครับกระชับพื้นที่ เจ้าหน้าที่ได้ล้อมไว้หมดแล้วครับ จังหวะนี้ไม่กินด้วยครับผม โอ้โห เน้นบีบครับผม บีบไข่อย่างเดียวเลย AI นี่ หูแดงหมดแล้วตอนนี้ ผู้เล่นไปโอเค โอ้โหอำมหิตจริงๆครับ ความเลือดเย็นของ AI สายสังหาร เอาสิ ดูครับเนี่ย ปากเม็ดไปอีก โอ้โห ไม่ไหวครับ ดอกนี้ต้องกินแล้วครับผม มันอึดอัดครับ โดนไป3เบี้ยหงาย โอ้โห ขุน โดดเดี่ยวเดียวดาย ในมุมร้อยศพ จังหวะนี้ถอยเม็ดครับ แลกกัน เดินมานี่ครับผม ยืดเรือ ทำลายเบี้ย โอ้โห บอกเลยว่า AI นี่อำมหิตเกินมนุษย์มนาจริงๆครับ ดูครับ ตะปบไปที ดอกนี้ โอ้โห เข้ามุมครับ มองหาพี่เลี้ยงแล้วตอนนี้ เสียงระฆังเมื่อไหร่จะดังสักที ช็อตนี้ครับโยกหลบมาตำแหน่งนี้ แล้วก็เข้าเป้าเลยครับผมนะ ดูครับความสุดยอดของโครงสร้างบุกครับ จบด้วยโคนแดงตัวนี้ลุกจนไปครับผม โอ้โห สุดยอดครับสำหรับโครงสร้างในการต่อตัวบุกในกระดานนี้ครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับ สหายนักโขกทุกท่าน